สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมเนี่ยนะครับปูชาแนลเลยพี่น้องอ่าวันนี้มางานศพคุณแม่เทพนะครับ ก็คือคุณแม่ของน้องแพรวพราวแสงทองนะครับ อาจสิเว้าเบาเลยเด้อพี่น้องก็คือเฮาก็ตกสำรวมเนาะ <laughs> มางานศพก็ตกสำรวม ก็คือเป็นบรรยากาศที่แบบว่าบ่อยากให้เกิดขึ้นนะเนาะถ้าเว้าอีหลีก็บ่อยากให้เกิดขึ้นเลย เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกล้วนๆหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเด้อครับ เพราะว่าหยัง มันเป็นเรื่องที่บ่บ่คาดคิด แล้วก็บ่คิดว่ามันสิเกิดขึ้นไวขนาดนี้จั่งซี้นะพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วมาก ถ้าเป็นผมผมก็คงจะช็อกคือกัน ผมยังเห็นน้องผมเลย ผมเห็นน้องแพรวผมแล้วโอ๊ย สภาพจิตใจข้อยแล้วสิไห้ไปนำบัดนี้ แต่ว่าน้องก็เก่ง น้องก็เก่งมากๆเลย เก่งตรงที่ว่า <coughs> น้องเป็นคนน้องอดทนน้องนู่นนี่นั่นได้หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มีสติมากๆเลย เก่งมาก เป็นคนที่น้องเก่งมาก ขอชื่นชม น้องมากว่าต้องให้เจออหย่างที่แบบโหมโหมกระหน่ำแบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาแบบนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องคงคิดเบิ่งเด้อเอา <coughs> ไม่ว่าจะเรื่องงานที่จะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเรื่องลูกที่จะใกล้จะคลอด แถมจะเรื่องอ่าแม่เสียอีกนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อหลายอย่างมันเข้ามารุมเร้ามาก จนบางเทื่อถ้าเป็นผมเด้อผมก็คือถึงขอสิเป็นผมว่า ผมคงจะช็อกไปแล้ว แต่อันนี้น้องน้องเก่งมากเลย น้องมีสติมาก น้องรู้หาวิธีนู่น หาวิธีแบบจัดการตัวเจ้าของได้ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลย ขอชื่นชมน้องจากใจเลยว่าเก่งอีหลีครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยผมจะพาทุกคนอ่ะย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อครับ เราก็ย่างไปเบิ่งแม่เทพนำเสียอันนี้น้องๆก็สิอยู่ข้างในกันเบิดแล้ว กลับมาแต่ว่าผมอะเสียดายอย่างหนึ่งคือฟ้าวขี่รถมาเลยครึ่งชั่วโมงฮอดจ้ะนี่จากยโสนี่ไวแฮง คือบ่เคยขี่รถไวปานนี้ <laughs> ก็คือขี่รถมามาแบบว่ากะจะให้อ่าทันพระสวดนะครับแต่ว่าเพิ่นน่ะสวดไปแล้วตอนอ่าทุ่มเอ้ยตอนหกโมงครึ่งบ่ ประมาณนี้แหละนะถ้าจำบ่ผิดเพราะว่าผมมาถึงนี่ทุ่มหนึ่งเพิ่นสวดแล้วพอดีจังซี่นะครับกำลังกินข้าวกำลังหยังนะ ก็เลยบ่ก็เลยพลาดไปนิดนึง ก็เลยบ่ได้อยู่ทันตอนสวด ครับเดี๋ยวผมจะพาไป ไปเบิ่งบรรยากาศภายในด้วยครับ
เออไลฟ์สด
สามสาว
สวัสดีค่ะ
<coughs> สามสาวเล่าเรื่อง <laughs> อะไรจ้า เอ่อ ตองเดี๋ยวนี้อ๋อกระตองเดี๋ยวนี้ขึ้นหน้าตาดีแบบสดใสดีแท้วะช่วงนี้ไปเฮ็ดหยังมา
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกครู
อีหลีเดี๋ยวดูเบิ่งนั่นเห็นบ่
บ่รู้มากหนาบ่คือหรือเปล่านาฬิตามาก
แต่รู้สึกว่าว่าหน้าแบบหน้าโอเคขึ้นแบบดูสดใสมากเลยเลย
ใช้ ใช้นาริตามากับครีมนาริตา
แม่นบ่
มาร์กกลางวันและกลางคืนค่ะ
ห่านบ่มี
ฮะ
บ่มีให้คู่เนี่ยบ่
เจอของมาใส่
บ่มีให้คู่เนี่ยบ่เพิ่นเป็นแอดมินแม่นบ่บ่มีให้คู่เนี่ยบ่
หนูบ่ได้เป็นแอดมินค่ะพี่แกแล้วเป็นแอดมิน
เอาบ่ <laughs> มันต้องมีของอันให้คู่แบบทดสอบเพื่อกันเด้
ขนาดรุ่นอันพวกเอากันแดดแล้วยังมาใหายหนูอยู่
บ่
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้พนักตุนหอดมีจัดข่าวสมุนนี่เพิ่นได้ให้อยู่
บ่
บ่ คือพันสมุนีแลแล้ว
แต่พวกเธอเบิ่งเรานี่กลับมารู้สึกว่าอันนี้เด้ คู่ว่าพวกเธอน่ะดูอันนี้ขึ้นมาดูเปล่งเปล่งประกายเบิ่งออร่าขึ้น อันนี้หน้าออกชัดเจนเลย
ก็นักนูโหลด
เออ
ออกงานอะไรกันนักนูโหลด
อันนี้สิวลดบ้างไหมเนี่ย
ไม่เยอะกว่าเดิมถ้าไม่งั้นจะนั่งปิดหน้าอย่างนี้เหรอ
บอโอ้ยตะยี่โตน
เยอะแบบเยอะมาก
วันนี้เขาตอบ อะไรสดอะไรสดอย่างนอกกับ
เออ เอาล่ะจะเข้าไปข้างในวันนี้ อันนี้ฮอตนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ stream บอ
ไลฟ์สด ยูทูบ เอมมี่
อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องฮอสวัสดีจ้าน้องฮอสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดีสองร้อย คนดู อันนี้ตัวเล็กนะครับกับมาซอยงาน ไปหาแม่ต้อยก่อน แม่ต้อยสวัสดีค่ะ แม่ต้อย ป้าดบอกจะละ เห็นบอกผู้สาวเอมมี่เบิ่งนี่โอ้ยสวัสดีค่ะ เออเซโตเซโต น้องกับมาซอยงานไอ้แพ้วเจ้าค่ะนี่มาดูแลทุกๆคนด้วยเมื่อกี้น้องก็หาข้าวให้คู่กินเด้เมื่อกี้นี่เออ <laughs> เซตโตะก่อน อะไรนะคะ
ครูจะมาอีกไหม
คู่หนาสิเดมามือพะมือทรงแม่เลยแมน
มือชาปนกิจเลยออก
เพราะว่า
ก็ต่างมีหน้าที่เนาะ
มืออื่นคู่กับเฮ็ดงานแมน
ต่างคนต่างมีหน้าที่
อืม
คนอยู่ก็สู้ต่อไปนะ
ใช่ ให้กำลังใจหน่อยสิ
แมน ก็อ่า เป็นกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้แพรวล่ะค่ะเป็นกำลังใจให้แพรวแล้วก็ครอบครัวอ่าครอบครัวตระกูลทนรักษาทุกท่านล่ะกะครอบครัวอ่าตระกูลของคุณแม่เทพเนาะก็อยากให้กำลังใจซึ่งน้องเอ็มก็เป็นส่วนหนึ่งของในครอบครัวนะคะน้องเอ็มกับนามสกุลเดียวกันกับอ่าแม่เทพเนาะก็ขอให้กำลังใจนะคะก็คือคนอยู่กับเราสู้ต่อไปค่ะไม่ว่าจะเป็นใครหรือว่าใครที่กำลังสูญเสียอยู่ไม่ว่าจะเป็นแค่ครอบครัวเราหรือใครที่สูญเสียมาแล้วก็รู้สึกว่าท้อแท้นะคะก็ขอให้สู้ต่อไปเพราะว่าชีวิตคนเรามันต้องเจออะไรอีกมากมายนะคะถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ครับ
ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ก็คือแน่นอนว่าเราจะผ่านอะไรไปไม่ได้เลยเราต้องผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเราพยายามคิดบวกแล้วก็หาพลังบวกให้ตัวเองนะคะ
ใช่ครับถูกต้อง
เราต้องหาพลังด้วนบวกให้ตัวเองค่ะเพราะสาเขาก็จะกลายเป็นคนจมปักและก็คิดแบบคิดลบอย่างเงี้ยคือเราต้องเลือกเอาเราอะไรที่มันเป็นพลังบวกให้แก่ตัวเองเนาะ
แมนค่ะแมนอันนี้น้องเอมพูดถูกต้องมากเลย
นะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องเอมด้วยนะครับ
เช็ดโต๊ะค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูค่ะวันนี้รับหน้าที่แบบเป็นสาวแคชเชียร์
<laughs> เออ
สาวเช็ดโต๊ะ
สาวเซโตมาติ
แม่ค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับแขกทุกท่านที่จะมาซอยงานนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแฟนคลับทุกท่านที่อ่าบางคนกับเขามาให้กำลังใจทักมาให้กำลังใจหรือไม่ก็อ่าแฟนคลับบางคนที่อ่ามีจิตศรัทธาอยากซอยเหลือบุญเข้านอกกะ
เออ ค่ะ ติดต่อไปที่
ที่เพิ่นโอนมาแม่ที่เพิ่นโอนมา
อันนั้นได้เลย
แล้วก็ผู้ใดที่อยากซอยเหลือเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาพี่แพรวได้เลยนะคะ
แมนครับแมน
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนมาให้น้องเอ็มก็คือเอ็มกะโอนไปซอยเหลือทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
ครับ
แม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปละโอเคไปดูข้างในครับคนนี้ <laughs> โยน ครูหนึ่งไปเร็วข้างใน
อยู่ที่ห้อง
ฮะ
อยู่ที่ห้อง เราต้องไปห้องน้ำกลับไปห้อง
อยู่ในห้องน้ำ
ข้างหลังหรือเปล่า
เออ เอา ไปเดี๋ยวฉันไปรออยู่ข้างใน เดินไปนี่แหละ นี่นะครับ อ่า นี่ก็คือ แม่เทพนะครับ กลับมาจุดธูปไหว้ น้องๆก็เริ่มทยอยกันกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอีกสักหน่อยกับสิเมื่อแล้วคือกันเพราะว่า อ่า มาไม่ทัน <laughs> มีของคุณเพชรสหรัฐด้วยนะครับห้าหนุ่มบอยซูเปอร์อินดี้นะครับแล้วก็ จากการสมหมายเด็กเนี่ยโอ้มาหลายอยู่เด้นี่ นะครับมาหลายแห้งมาหลาย บ่ว่าสิเป็นทางผุนน้ำเด้อพี่น้องเด้อหลายอ่ะหลายท่านหลายอันนี้เลยมาให้กำลังใจแล้วก็มาอยู่น้ำกันข้างใน พรึบ จะเข้าไปข้างในไหม จะนี่ไหม
รอบหนึ่งแล้ว พี่ บอกแกกลับแล้ว
<laughs> เออไป นี่นะครับทีมงาน นะครับตอนนี้ก็ อยู่ข้างในแล้วจริงๆผมสองคนอ่ะเข้าไปไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือออกมานั่งแล้วก็สิไปบอกแม่ว่าสิเมื่อแล้วสิไปบอกเล่าด้วยครับ เฟอร์เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะครับ
ผมว่าอะไรมาก มึงนั่นนี่เราบอกโอ้
ครับ <laughs>
ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีผมไปเยอะแมนครับ นี่มันจังถูกครับ
นะครับ แม่เทพ เมื่อไรเด้อแม่เด้อ <laughs> เดี๋ยวเจอกันอย่ามือมาส่งนะครับ
อืม ย่างกี่ไร่ก็ให้น้องเห็นหน้าหลานแล้วก็ไข้กูว่า
นะครับก็ มาลาแม่เทพนะครับเราเตรียมตัวจะกลับเข้าไปที่ยโสแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศก็คือ เศร้าๆแน่เรื่องนึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันก็ หลายอย่างครับก็มาให้กำลังใจเด้อครับ มาให้กำลังใจทุกๆท่านเลย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะกันนะครับ บ๊ายบาย